มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การลองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนภูรีสอร์ทพร้อมด้วยร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาและ Talk of the Town Organizer หัดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกสามนะครับดูว่าเกมการชกนี่น่าจะเร้าใจมากขึ้นในช่วงพักยกเพชรบุญอุ้มนี่มียาฉีดมาแล้วนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับพี่เลี้ยงทีมงานนี่ก็สั่งเดินอย่างเดียวโอ้แต่ว่าเพชรแสนเก่งมานิ่งเหลือเกินไฟนี้นี่แหละครับแข้งซ้ายนี่ทำงานได้ดีเพชรบุญอุ้มเอาละครับหิ้วได้เกาะได้ตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
อ้าวนอกกันในนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม จะตีได้หรือเปล่านี่ พูดว่าขุนเข่านี่ต้องนึกถึงเลยนะครับฟ้าประกอบสิงห์สำเหลี่ยมขุนเข่านิวเคลียร์นั่นจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยอย่างนั้นโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยขีบได้นี่ตีเนี่ย เรียกว่าฟ้าไม่ผ่าไม่ปล่อยว่างั้นเถอะนะ ฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งนะครับน้ำเงินเพชรบุญอุ้มเอาต่อยอย่าเปิดการ์ดก่อนไหนขีบขีบขีบไล่แขนเอาตีไปเอาโดนเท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 เอากรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับ มายกสามยกสามครับไม่สนครับมาชนเข้าไปมาขุนเข่าจากบุรีรัมย์นี่ครับโอ้โหขึ้นบนได้คนละข้างอ้าวตอนนี้ไอ้ มาดูเหมือนจะตีไม่ถนัดครับกรรมการแยกก่อน
โอ้ดูว่าเพชรบุญอุ้มนี่พยายามจะเบียดปล้ำในเพชรแสนเก่งก็คอยไล่แขนนะครับกดเอาไว้แล้วก็ตีสู้ทุกรูปแบบเหมือนกันเอาละมาดูตอนนี้วงนอกนะครับเบียดเข้าไป โดนแข้งซ้ายไปก่อนมีหมัดนำแล้วครับเพชรบุญอุ้มต้องมีตัวมาช่วยแล้วนะครับเพราะดูจะช้ากว่าความหลากหลายอาวุธมวยนี่อยู่กับเพชรแสนเก่งนะครับตอนนี้วงนอกนี่เสียเปรียบแน่เพชรบุญอุ้มต้องเบียดเข้าหาอย่างเดียวครับ
อ้าวชนหายใจรถต้นคอไปแล้วเพชรบุญอุ้มซ้ายยาวๆอยู่ขวามือแดงนะครับเพชรแสนเก่งอ้าวขยับ เพชรบุญอุ้มต้องต้องติดกว่านี้นะครับเร็วกว่านี้อย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันอย่าช้าอย่าช้าเอาไล่มาเพชรบุญอุ้มเอาเพชรแสนเก่งแดงนะครับน้ำเงินเพชรบุญเอ้าหนึ่งแล้วเอาเด้งมาหนึ่งได้หนึ่งเขาได้หนึ่งเขา
อ่าตอนนี้ครับมา พักจะอยู่ในรูปในทรงในเกมขยับเดินซ้ายเข้าไป มาซ้ายหน้าดีครับเพชรแสนเก่งมาเพชรบุญอุ้มเดินครับ มาคออยู่ไหนคออยู่ไหนเพชรแสนเก่งโอ้แต่ว่านี่ครับมายังไม่มีจังหวะหิ้วยังไม่มีจังหวะหิ้วเอาขยับขยับ นี่ครับมาก่อนจะไปถึงนี่โอ้โหดูครับอือหือมาคนละแข้งคนละแข้ง
แต่ว่าในช่วงปลายยกนี่โอ้โหเพชรบุญอุ้มเริ่มที่จะเดินต่อยหมัดออกแข้งขวาได้สวยๆมาดูวงในเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับเอาละครับคู่นี้เชื่อว่ายกต่อไปนี่เกมการชกนี่เบียดกันสนุกเร้าใจแน่นอนครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
มีโปรไบโอติกไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูงนะครับน้ำยาบ้วนปากสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมาลีโรส พี พี ไอ ไบโอแซนครับแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมจากคุณจิ้นเจเจนะครับสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ครับเตะก้านคอให้ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับเข่าลอยให้ สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางให้
โอ้
สามหมื่น บาทในวันที่เก้านี้ครับวันที่เก้านี้เชิญพบกันนะครับใครมีไก่ชนนี่ไปชนกันได้ที่บ้านท่าลี่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับเจเจปอไก่ชนครับ
โอ้ โอ้โห
เอาละครับยกที่สี่เกมนี้เดือดแล้วนะครับเพชรบุญอุ้มออกมาเดินเร็วขึ้นอ้าวปล้ำในตีพอตีได้นี่เสียงเชียร์มาทันทีนะครับโอ้แต่ว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็พื้นเพนี่ก็เข่าเหมือนกันนะครับมีคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมนะครับมวยขวานะครับจะตีซ้ายนี่ออกแม่นเหลือเกินเพชรแสนเก่งเอาเพชรบุญอุ้มต้องพยายามเบียดเข้าไปนี่แหละครับมีแข้งขวาแล้วก็ปล้ำในเด้งตีไปเรื่อยๆครับ
เอายกสี่นะผ่านมา นาทีหนึ่ง มาเหลือสองนาทีเอาเดินเอาขวาไปเตะลงดันประตูไปทีนึงน้ำเงินนะครับเพชรบุญอุ้มฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งต้องชกแบบหายใจรดต้นคอไปเลยนะครับเพชรบุญอุ้มเอาอย่าถอยดิอย่าถอยดิตีได้อย่าถอยเอาเอาเพชรแสนเอาเพชรบุญอุ้มมาแล้วเอาเพชรแสนเก่งตีไป โอ้โหยังดูดีดูดีดูดีตลอดครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาทำไมถึงเอามารีแมตช์ครับ ไฟที่แล้วคนแพ้ก็มาคาใจ นี่ครับมา สวยครับมาตอนนี้เป็นเพชรแสนเก่งบ้างครับเดินเปิดเกมเพชรบุญอุ้มมาผ่อนนิดนึงแล้วก็เดินต่อเดินต่อ นี่ครับมาโอ้โหมัดมัดมัดมาเป็นชุดเอ้าเอาคืนโอ้โหเอาในใน
มาดูกันที่วงในนะครับตอนนี้โอ้โหเพชรบุญอุ้มยกที่สี่นี่ออกมาแรงจริงๆเขาบอกว่าปากแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะครับแล้วก็เป็นยกเก่งของเขายกที่สี่นี่ออกมาเร่งเกมอ่ะนี่แหละครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตีโอ้โหเพชรแสนเก่งก็พยายามจะเด้งสู้ด้วยเหมือนกันคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับ
แม่โอ้โหพูดว่าปากแดงต้องนึกถึงคมเกียรติสอธนิกุลนะครับหรืออินทรีน้อยลูกหนองไก่ขันเอาสายไปสองดอกเพชรแสนเก่งได้นอกในเพชรบุญอุ้มท้าชนอย่างเดียวสมยันของจ็อกกี้พระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมเอ้าชนไปในในในเอ้ายังตีไม่ถนัด
เออนี่ครับ สถานการณ์เหมือนเดิมอีกแล้วครับครูขี้พลิกไปพลิกมาเสียบเข้าไปเพชรบุญอุ้มเพชรแสนเก่งครับมา วงนอกกับในนอกกับในโอ้โหอ้าวกรรมการแกะแกะแกะแยกมาก่อน
โอ้โหในช่วงปลายยกนะครับเพชรบุญอุ้มอาศัยจังหวะเตะขวานะครับแล้ววงในนี่ดูว่าจะแข็งแรงกว่าแล้วครับตอนนี้ออกอาวุธแต่ละดอกดูจังหวะการล็อกนะครับเอาล็อกได้ตีไม่ได้ครับโอ้โหเรียกว่าเพชรแสนเก่งก็พยายามจะเด้งตีสู้เหมือนกัน เกมการชกตอนนี้นี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีใกล้เคียงกันอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเบียดสู้กันสนุกนะครับนี่แหละครับเดี๋ยวมาตัดสินกันในยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์
ชงนะครับแล้วก็คุณสุวรรณาบุญคุณศักดิ์ในนามของแอนตาซินด้วยนะครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี้ชิงดำครับเพชรแสนเก่งนี้ไม่สนออกมาเดินเบียดแล้วก็ปล้ำในสู้ด้วยครับเพชรบุญอุ้มยกสี่นี่เดินทำได้ดีนะครับยกนี้จะออกมาชกในเกมตั้งรับเดี๋ยวจะเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่ายกสุดท้ายนี่มาตั้งรับแล้วก็โดนแข้งไปเยอะเอาละครับตอนนี้พยายามจะเร่งแล้วนะครับเพชรแสนเก่งเบียดเข้าไปโอ้โหตีเลยครับพยายามจะเบียดวงในโอ้ตีแล้วก็ขาเอาไว้เลยครับเพชรบุญอุ้ม
อ้าวน้ำเงินเขาฝ่ายแดงต้องบุกแล้วนะครับเพชรแสนเก่งอ้าวย่องย่องย่องมาขวาไปโดนโต้ใน นี่นะครับทุกอย่างต้องพร้อมหมดทั้งอาการทำชัดเจนนะอ้าวมาดูนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญกู้เพชรบุญอุ้มนะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์เอาเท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 เอากรรมการรีบแกะแยก
เออเหออ่ะอ่าเหลืออีกสองนาทีครับ อ่าสถานการณ์ตอนนี้อ่าดูแล้วเสียเปรียบนิดหน่อยฝ่ายแดงเพราะฉะนั้นต้องเปิดเกมครับตอนนี้เปิดเกมวงในโอ้โหแต่ว่าเจ้าเพชรบุญอุ้มฝ่ายแดงตอนนี้ระบบการป้องกันตัวตอนนี้ยอดเยี่ยมเลยครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับไม่ปะทะนะครับอาศัยจังหวะคอยบังนี่แหละครับแล้วก็วนออกซ้ายออกขวาไปกลายมาเป็นมวยฝีมือไปแล้วครับเพชรบุญอุ้มมาถึงตอนนี้เข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับเพชรแสนเก่งดูว่าโดนเข้าไปหนักๆก็ทำท่าจะอ่อนระหยโรยแรงไปเหมือนกันเร่งได้ไม่เต็มที่แต่พยายามจะเดินเบียดถึงตัวเหมือนกันครับ
อ้าวนี่แหละครับเหลือเวลาอีกนาทีเศษๆนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม มาแกก็กันเลยนะครับก็ คือเรียกว่ากันป้องกันตัวเองไว้เลยทีเดียวตอนนี้นะครับทางเพชรบุญอุ้มน้ำเงินเพชรแสนเก่งต้องอืมปักศอกมาทีนึง เหลือเวลานาทีเดียวนะครับ แกก็ต่อยแบบประหยัดไปแล้วนะครับ safety first คือปลอดภัยไว้ก่อนว่างั้นเถอะน้ำเงินนะครับเพชรบุญอุ้มฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีนะครับ เอาไล่อีกไล่เอา นายนายก็ตีไม่ได้นะครับ โอ้นี่แหละคู่สองวันนี้นะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม ถูกอยู่เมืองมันวันศุกร์ให้ท่านได้ชมมวยสนุกมวยมันๆอย่างนี้นะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องคู่มวยต่างๆเอานี่แหละมาเหลืออีกนิดเดียวไม่เกินสามสิบวิเอาชนไปปักษาไปทีนึง
โอ้ย
โอ้โหทุกอย่างนี่ตามไปหมดแล้วนะครับทางเพชรแสนเก่งแต่ว่าเพชรบุญอุ้มแกก็ คือ safety first แล้วปลอดภัยไว้ก่อนตั้งรับคอยโต้คอยบังคอยบังคอยโต้ออกข้างไปเรื่อยนะครับเอามา นี่แหละ แต่ก็รับไปเลยนะครับเข็มละห้าร้อยจะแต่สินหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียวฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม นี่แหละครับรองกรรมการ ผู้ห้ามบนเวที ครับ จากกรรมการทั้งสามมุมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินเพชรบุญอุ้มนะครับศิษย์จ่าอุ้มเป็นฝ่ายชนะเพชรแสนเก่งไปนะครับโอ้ต่อยได้